สบายดี
สวัสดี
สบายดีจ้ะพี่น้อง มาพบกับซ่องแคดดี้สาวลาวเลยเนาะพี่น้องสาวแคทกับเมนูกะสิออกเป็นส่องเมืองหน้าเนาะพี่น้องหน้าแคมบ้านนี่เนาะ
มาแต่นสวยเวียกเฮือนแจกเนาะแล้วก็พากันไปเลาะเบิ่งเขาหน้าอีกไปไปนำกันเลย
สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ
หนาวเนาะ
หนาวหั่นแหละ
อ่า บ่ได้เลิกที่นอนเนาะ
บ่แน่ใจ <laughs> ตู้ลึกเติบอยู่เด้อ
อัดแล้วไหม
อะไรเด้เนาะภาพธรรมชาติเนาะพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา หนาวแห้งมื้อนี้นะอากาศน่ะเย็นเย็นฝนตกพี่น้องเอ้ยแดดก็ค่อยบ่ออกเบิดมื้อเลย
ติดหน้าได้ว่าได้เกี่ยวเนาะ
แม่นมาเลาะเบิ่งเขาเนาะพี่น้อง บ่ทิศหน้าก็ประมาณทิศฮื้อเนาะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าข้าวพอเกี่ยวแล้วบ่ หน้าทงนี่ก็ขายเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ขายแล้ว
เฮ็ดเป็นปีสุดท้าย
เฮ็ดเป็นปีสุดท้ายนะ เสียดายเนาะพี่น้องแต่ว่าก็มันจำเป็น
พอดีปีสองปี
ยังเขียวอยู่ไหมเอ้ย
แล้วก็ดอกบ่
ให้อีกประมาณ
เออ
ทิศสองทิศสามทิศเดือนหน้าเดือนฮื้อผมบ่จักเดือนหน้าเบิดเดือนนี่
เบิด ประมาณสองปี
เบิดเดือนนี่ก็ยังมีทิศต่อไปคุณแม่จ๋าขาไปได้เนาะ
ทางแล้ว
หนาวหนาวพี่น้องเอ้าเบ็ดเบิดมาผู้เดียวอยู่ บรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนาพี่น้องเอ้ยธรรมศาสตร์งามงามเนาะ ไอ้ เราสแคทสิถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ เขาก็เริ่มเรื่องเลยเนาะพี่น้อง เนาะ บรรยากาศยามแลงเนาะ หนาวหนาว งามเนาะขาวเนาะแม่
อืม
เนาะ
เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน
ก็ได้ว่าสิบ่เป็นตาได้กินคือสิได้กินเลยแหละพี่น้อง <laughs> เสียดายอยู่เนาะแต่ก็มันจำเป็นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ย
ความจำเป็นของคนเฮามันบ่บ่คือกันเนาะพี่น้อง
คนก็บ่เข้าใจเนาะแต่ว่า ทุกคนก็มีปัญหาชีวิตบ่คือกันพี่น้องเอ้ย ถ้าสิเว้าออกไปมันก็คือสิเว้าบ่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเลย พี่น้องเขาค่ะ งามแฮง ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวนะมือมือสองมือก็แล้วนะแม่ ตามสาวแคทมาเลยนะพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะ
ตามสาวแคทไปเนาะ สาวแคทเพิ่นสิพาเลาะเบิ่ง
หน้ามีอยู่ สิบเก้าไหเนาะพี่น้องตะกี้นะเศร้าเอ็ดแล้วก็
มาปีนี้แม่นกก็ขายอีก
ได้เบิดเลยเบิดถงไปเลยพี่น้องเบิดถงเลย
สิพาลูกไปกรุงเทพแล้วบัดนี้หาเงิน หาเงินมาซื้อนาคืน
ก็จะบ่ขายให้ดอก
<laughs> อืม
งามแฮงเนาะ ไปหายตรงหน้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งหนู มา พี่น้อง เอางามงามพี่น้องเอ้ย เขาเขียวงามแห้งเนาะ ดีเดี๋ยวบ่คิดว่าบ่คิดว่าเขาสิงามปานนี้ผัดว่างามเนาะ
นี่นะพันธุ์เขาปลูกหน้ามีเสือเปียก
โอ้อยู่พู้นเนาะ พี่น้อง อืมร่วงใหญ่นักอยู่ได้ไหม
พวงใหญ่อยู่ อืม เบิดทงสิบ่ได้บ่สาวสอบ
อยู่บ่จ๊ะ
ได้สิบกับสามสิบกับบ่กุ้มกินเนาะเพราะว่า เพื่อ หมาก็สี่โตหาโตในเฮือนนะพี่น้อง
ไก่อีก
ไก่นี่ แล้วก็ลูกนี่ก็หลายคนเนาะครอบครัวใหญ่แม่นกกะ เฮ็ดนาแต่ละปีก็ได้ แต่ละปีหน้าทงนี่ถ้าว่ามันงามก็ได้อยู่สามสิบห้าสอบกาหมดแดงถ้าว่าเป็นกากระต่ายก็สามสิบถ้วน แต่ว่าปีนี้ก็สิบ่ฮู้ว่า เพิ่นให้ได้ส่ำใดเนาะผ้าพ้นก็บ่ดีสิได้บ่เช้าหรือเช้าหานี่ประมาณนี้แหละพังไป
ถ้าเบิ่งนำกันนะพี่น้อง
อีกสองทิศคือสิได้เกี่ยวพี่น้องแม่นกว่า
แม่นถ้าพังพ้นอีกสองทิศ
สองทิศ
เลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งข้าวพี่น้อง ตะกี้สาวแคทกับแมวเบิ่งคือสิบ่เป็นตาได้กินเนาะ
หักมันมันห่างนะ
มันมันอยากห่างแม่นแหละ นี่ไร่นี่นะห่างแฮงไร่
จังว่า ห่างแฮง
เบิ่งไร่ทั้งหลุมไร่ตัวนั้นคือจิ้มๆอยู่ได้
บ่ได้อ้วนเนาะพี่น้องอวบอิ่มน้อยหนึ่งน้ำหนักขึ้นประมาณ <laughs> ประมาณจากปกติ <laughs> จากปกติสี่สิบห้า <laughs> เราอยากกินข้าวลายได้เดี๋ยวนี้ เรากินข้าวแซ่บ อืมคืออยู่ ไห้แรกเขาแห่งแห่งปีไห้ตัวนี้ดำก่อนหมู
ดำก่อนหมูเลยงามเลยพี่น้อง
งามอยู่ ลงไห้ทำมิดไห้ เป็นเวิ้งนะเห็นบ่ตอน ตอนมันแดดนะ บ่บ่ได้มาสามบ่มีกะนะ ประมาณสิบผ่อนพู้น เด้หน้าสิบเก้าไร่มาสุดอยู่ไร่นี้ อ่า บ้านนี้เขาเขาเจ้าเป็นเขางั้นเนาะอยู่หลุมเนาะยังเขียวอยู่
เที่ยวงามเนาะ
เขา ถ้าว่าได้เขาคือของเขาเจ้าหั่นงาม
ตะกี้นะดอกอันนี้เขามักหมากแม่เอ้ยดอกไม้เหลืองๆนี่เอามาเห็ดดอกหญ้าแล้วเอามาเห็ดเป็นเป็นโบเป็นมงกุฎเนาะพี่น้อง
มงกุฎมาเสร็จให้ แบบบ่
ไป แม่นกแม่นกเศษมงกุฎให้สาวแคท <laughs> จะเอามาผันนะแม่ ผันเห็ด
ย้อนอดีตนะ
ไหนแห่งหน้าคิดหอตอนยังหน่อยพี่น้องเอ้ย บาร์บี้
บาร์บี้เป็นบีบ้า
ตุ๊กตาบาร์บี้พี่น้องสาวแคทหมัก
<laughs> บอกเป็น
อุ้ยหมักแห้งเลย
บาร์บี้หรือบีบ้า
แบบว่า มันงามแล้วมันคือคน ความฝันก็อยากหนาคือบาร์บี้
ก่อนสิพา
<laughs>
บ่เป็นเกาหลี
พักขะแยงไหม
ในป่าปูน
เห็ดไปได้เขาลืมเลยค่ะเนาะ อดีตผ่านมาแล้วก็ ลืม <laughs> ลืมบ่ได้ดอก จำจนตาย
ดี
ไม่ไปเนาะ แม่นกกำลังเสร็จมงกุฎนะพี่น้อง นั่งลงนั่งลง เฮาอยากลืมแล้วนะเฮ็ดบ่อยากจื้อจักเฮ็ดไปได้มันเฮ็ดยากบ่ อืม จังหน่อยนะมากมากพี่น้องเอ้ย
ใส่ทางหน้า
ถึงนะพี่น้อง อืม <laughs>
มงกุฎ มงกุฎแต่สมัยยังน้อยเซาแคทมักแต่กะมันก็ออกมาบ่อยากงามปานใดพี่น้องมัน
นี่เนาะพาเมื่อนี้เนาะให้แม่นก็จะเอาดอกไม้นะมา
ที่
มงกุฎเนาะมงกุฎที่แม่เห็นหายพี่น้อง <laughs> งามเสย ตอนยังหน่อยเนี่ยโอ้ยมากมาก <laughs> ก็จะเสือเฮ้อเอายังมาใส่หัว
มักสุดใจ
<laughs> มงกุฎนะพี่น้อง อืม
คลิปเนาะ
นี่พิมพ์แล้ว สักแพทกับแม่ก็สิได้งูกลับก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เลย มาจบบ่มาจบอยู่เที่ยงก็ได้
อืมไป
พี่น้อง กำลังย่างเนาะย่างขึ้นเที่ยงแล้วก็สิได้งูมือเฮือนเนาะพี่น้องเอ้ย
ว่าแม่นกก็จะออกมันจะค่ำเด้
หน้านี่นะหน้าหน้าแคมมันนั่น แคมบ้าน แนมไปก็เห็นเฮือนพี่น้องเอ้ย แม่นกก็สิพาออกไป หัวดงพี่น้องมันก็เลยค่ำแล้วก็เลยพาเมื่อ ว่าทางอันเปื้อนแห้งแห้งอยู่นอกนะ ทางออกนอกนะ เบิ่งแม่บ่อนี่นะ
อืม
มันก็เป็นอันนี้กระปูกิน
แล้วเหรอ อืมคงกินมันก็ห่าง
สาวแคทกับแม่นกก็สิได้โง่กามือเฮือนก่อนเนาะพี่น้องฝากคลิปใบสำนี้เนาะ พาพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศสำนี้มาวันนี้สาวแคทกับแม่นกกะสิได้จบคลิปเพียงสำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจของเฮาหน่อยเด้อพอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องบ๊ายบาย